ค่ะ ตอนที่สองนะคะ วันแม่นะคะ ตอนที่สองต่อ อันนี้ดูดูสภาพห้องนะคะ หลังจากที่กวาดแล้วนะคะ มีรอยชำรุดนะคะ รอยชำรุดตรงเนี้ย ค่ะ ก็ต้องซ่อมตรงนี้ค่ะ ซ่อมตรงเนี้ย มันเดึงดับเดึงดับ แต่ด้านเนี้ยดีอยู่ แต่มุ้งลวดเนี่ย มีบ้าง อันนี้มีแล้วก็ไม่มีนะคะ ต้องไปตัดมุ้งลวดใหม่ เพิ่มเติม แล้วก็ทำความสะอาด วันนี้เราแค่กวาดเฉยๆนะคะ กวาดไป กวาดหยาบกับกวาดละเอียดนะคะ กวาดรอบแรกเอาเศษขยะออก กวาดแล้วก็กวาดละเอียดสองรอบนะคะ ดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นที่ราวพาดผ้านะคะ ราวพาดผ้าแบบศิลปะ ผู้อยู่เนี่ยคงจะมีศิลป์มากมายเลยแหละ นะคะ นี่ห้องอาบน้ำนะคะ ค่ะ ก็อยู่ในสภาพเก่าสี่ปีแล้วไม่มีใครมาดูแลนะคะ คุณแม่ก็กวาดตะกี้นะคะ แม่พลอยกวาดตะกี้ นะคะ เนี่ย เนี่ย ค่ะ ตรงนี้ระเบียง ระเบียงเนี่ย มีระเบียงตรงเนี้ย กว้างหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็มีบันไดทางลง บันไดทางลงนะคะ สามขั้น อ่ะ สามขั้นนะคะ สามขั้น ด้านข้างขวานี่เป็นการตกแต่งแบบไทยๆนะคะ ไทยประยุกต์นะคะ อ่า มีอ่าง ล้างหน้า นะคะ ค่ะ เนี่ยลงมาแล้วค่ะ อันนี้พื้นที่ พื้นที่ที่ใช้ห้องน้ำนะคะ ก็เป็น outdoor นะคะ outdoor แต่มีหลังคาส่วนหนึ่ง ไม่มีหลังคาส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นปูนเปือยนะคะ เป็นปูนเปือยทำไว้ดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีใครดูแลก็ทรุดโทรมปลวกกินบ้างนะคะ ด้านเนี้ย ปลวกกินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ่อมแซมเอานะคะ ค่ะ เนี่ย เวลาเข้าห้องน้ำจะนั่งตรงเนี้ย แล้วก็ แบบ ไม่มีกลิ่นแน่นอนนะคะ ตรงนี้มีร่องรอยการเรียงอิฐมอญไว้สวยงาม แต่ดินน่ะห้ากะมังค่ะ ขนออกไป แม่พลอยขนออกไปแล้วห้ากะมังนะคะ ก็ แล้วก็มีต้นไม้มันขึ้น แม่พลอยก็ตัดตะกี้นะคะ ก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีต้นลีลาวดี ให้ความร่มเย็นนะคะ เข้ามาแล้วเย็นนะ ถ้าทำความสะอาดดีๆเนี่ย แจ๋วเลยค่ะ เป็นห้องน้ำแบบศิลปะค่ะ แต่ไม้ก็ถูกปลวกกินบ้าง ก็ต้องซ่อมเอาเนี่ยค่ะ หลังคา นะคะ หลังคา ค่ะ